โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวา ติ ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโก เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทีดังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโรกัสสาติ พุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโรกเสทังอภิปูชยา มิ